รายงานการตรวจเยี่ยมพื้นที่เชิงประเมินผ่านระบบออนไลน์ของสถานศึกษาที่จัดการเรียนการสอน โดยใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ 2.1 มีเป้าหมายวิสัยทัศน์และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน จำนวนครูและบุคลากร 2.2 มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ SAR โรงเรียนบ้านงิ้วงามมีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาที่ชัดเจน มีประสิทธิภาพโดยการร่วมมือของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย มีผลการประเมินอยู่ในระดับคุณภาพ 4 ดีเลิศ 2.3 ดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียนรอบด้านตามหลักสูตรสถานศึกษาและทุกกลุ่มเป้าหมาย การดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพของผู้เรียน พบว่าผลการเรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และประถมศึกษาปีที่ 4-6 มีแนวโน้มการพัฒนาผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น รวมไปถึงคะแนนผลการทดสอบระดับชาติ NT RT และ ONET มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 2.4 พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โรงเรียนบ้านงิ้วงามมีวัฒนธรรมองค์กรในการทำงานร่วมกัน โดยช่วยเหลือเกื้อกูลกันฉันพี่น้อง มีการจัดอบรมพัฒนาบุคลากรให้สอดรับกับนโยบายของต้นสังกัด และความทันสมัยในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการผลิตสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอน 2.5 จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนมีแผน โครงการ กิจกรรมพัฒนาอาคาร สถานที่ แหล่งเรียนรู้ ภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการ ห้องน้ำ โรงอาหาร หอประชุม อาคารประกอบมีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีความแข็งแรงปลอดภัย ภายนอกร่มรื่น ทำให้ผู้เรียนมีสุขภาพกายดี ส่งผลให้การเรียนรู้ดีขึ้นได้ 2.6 จัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการ และการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพียงพอต่อการใช้งาน และผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลทางเทคโนโลยีได้สะดวกรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 3.1 ครูจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ ครูจัดกิจกรรมเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง นักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงในการเรียน นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตได้ 3.2 ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศและแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศโดยเฉพาะสื่อ DLTV และใช้แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ 3.3 ครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนที่จะเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข 3.4 ครูตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบและนำผลมาพัฒนาผู้เรียน ครูมีการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ 3.5 ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อปรับปรุงและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของผู้เรียน 1. ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน นักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วงามมีเกรดเฉลี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละรายวิชาในระดับ 3 ขึ้นไปร้อยละ 77.37 ผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 81.25 ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน 5 ด้านในระดับผ่านขึ้นไปร้อยละ 95.31 โรงเรียนบ้านงิ้วงามมีผลการประเมิน O-NET NT และ RT สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศทั้ง 3 รายการ นักเรียนมีส่วนร่วมในการสร้างนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ สื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้นตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ผู้เรียนมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสื่อสาร ผู้เรียนมีเจตคติที่ดี พร้อมที่จะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นทุกคน ผู้เรียนยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างที่หลากหลาย และมีการแสดงออกที่เหมาะสม 2. คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไปตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เฉลี่ยร้อยละ 95.31 นักเรียนทุกคนมีความภูมิใจในท้องถิ่น และความเป็นไทย อยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย และเป็นผู้ที่มีสุขภาวะทางร่างกายและจิต สิ่งที่ดีและเป็นผู้ที่มีความสุข ด้านนวัตกรรมการจัดการศึกษา นวัตกรรมการบริหารการจัดการสถานศึกษา 1. นวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการ 4H นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ 2. นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้สื่อสร้างสรรค์ คลิปวิดีโอสั้นตามโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 จัดทำโดยครูออนอนงค์ เยาวรัตน์ ครูพงษ์พัฒน์ เกตทิม ครูชูศรี นุชโพ และครูน้ำผึ้ง คำสกุล โรงเรียนบ้านงิ้วงามขอจบการนำเสนอ ขอบคุณครับ